สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ยามแลงนะคะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะแม่ดาก็มาเอา สองแม่ลูกเข้าคอกนะคะ แต่ว่า หญ้ากำลังเขียวเนาะก็เลยให้มันกินก่อนสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้เราไม่ได้เอามามัดนะคะ เรามัดไว้ฝั่งทางนู้นนะคะ มันไม่ค่อยมีหญ้าเนาะมันกินตลอด แต่ฝั่งนี้นะหญ้าที่เขาตัดใหม่มันกำลังขึ้นค่ะ กำลังขึ้นงามมันก็กำลังกินเนาะ ก็ให้มันกินสักประมาณสัก สิบห้านาทีก็ยังดี ให้มันได้กินหวานๆนะคะนี่ หญ้าอ่อนๆเขียวๆนะขึ้นใหม่ กำลังกินหวานๆเลย บุญรอดไปกินหญ้าแก่ บุญรอดขี้ตกใจ ว้าตรงนี้ยิ่งงามนะ เอฟ ซี นะ เลาะริมถนนน่ะหญ้างามมากเลยนะ แม่ดาขับรถไปทางบ้านม่วงนะ โอ้ยเห็นหญ้ามันงามมาก งามจริงๆหญ้านี้เขียวเลยนะ กำลัง เนี่ยมันขึ้นใหม่เนาะถ้าเราตัด มันขึ้นใหม่งาม หญ้านี้มันไม่ค่อยนั่นนะ มันขึ้นได้ตลอดเวลามันแล้งทนแล้งทนฝน แต่บุญรอดรู้สึกว่าจะกลัวรถแต่ว่ามันก็มีให้มันอยู่ข้างล่างเนาะ แม่มันจะไม่กลัว บุญรอดจะกลัวรถแม่ดาก็กลัวเหมือนกันค่ะ หลบรถก่อนนะ โอ้ยยามงามนะนี่ ก็เลยอยากให้มันกินสักหน่อยนึง บุญรอดเป็นอะไรลูกเอ๋ยดีใจบ่ ฮะ ดีใจบ่หรือว่าตกใจเสียงรถบ่ อ้าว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  บุญรอด ดูดูมันกินหญ้าสิ วิ่งทำไมบุญรอดมากินหญ้าแม่ เห็นไหมหญ้างามเลยนี่ ไปถึงบ้านแล้วไปเข้าไปบุญรอด ถึงบ้านแล้วเข้าไป ไฟก็สว่าง สวัย เดี๋ยวเก็บปุ๋ยก่อนนะคะยังไม่ได้เก็บปุ๋ยเลย เมื่อเช้านี่นะ ตอนเช้ายังไม่ได้เก็บปุ๋ยเลยนะ ไป จอบไปไหนแล้ว โอ้ย แข่งงามก็ต่ำน้ำมาละ หมดแล้ว อื้อหือ เก็บก็นักหนักนะ ถ้ากระสอบมันใหญ่มันก็หนัก เออยกไม่ไหวเลย อะไรล่ะ น้ำโชค ไม่เปียกแล้ว ทีนี้ก็เอาฟืนมาก่อไฟ ตามมาเฮ็ดหยัง ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่ามัน ไม่มีไม้ขีดเนาะต้องลงไปเอาไฟแช็กอยู่ข้างล่างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะช่วยชมคลิปย้อนหลังให้แม่ดาด้วยนะคะ สองแม่ลูกก็กินฟางนะคะ เดี๋ยวลองขยำกล้วยใส่ ขยำกล้วยใส่ลำนะคะว่ามันจะกินไหมนะคะ ลองดูก่อนนะ เอาวิธีไหนวิธีไหนก็มันไม่ยอมกินนะ เดี๋ยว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  วิธีไหนวิธีไหนก็ไม่ยอมกินลองเอากล้วยใส่ดูสิ กล้วยใส่ลำดูสิ เออ เอ้ยไม่กินนะ หนึ่งลบ ลบสิ เดี๋ยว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  ไหนลำเอาขึ้นมาสิ เอาลำอ่อนขึ้นมาสิ อุตส่าห์คุณแม่สาครอุตส่าห์ซื้อลำมาให้กินเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองขยำดู เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใจเย็นๆนะ อยากให้กินลำลองดูจะได้มีวิตามินนะ กล้วยสุกนะ นี่พยายามดูสิ อยากให้ลองได้กิน จะได้มีวิตามิน นี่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  ใส่ลำเข้าไปแล้วนี่ ไม่ให้กินซื่อๆ ให้กินใส่ลำ นี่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 เห็นไหมนี่นี่ อ่ะกินบุญรอดเอ้ย อืม อืม ขยำใส่ลำอ่อนแล้วนี่กินเลย มากินบุญรอด หอมหอมนี่ นี่หอมหอมนี่เอากินเลย อืม ขยำใส่แล้วนี่อ่ะ กินเลย กิน ดูมันไม่ยอมกินนะ เอฟ ซี ขยำใส่ลำอ่อนให้มันกิน มันจะได้รู้จักกิน กินนี่มันจะได้รู้จักกินนี่ โอ้ อร่อยจะตาย เห็นไหม อร่อยขนาดนี้นี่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  นี่กินเลยนี่ นั่น อาบุญรอดเออเออกินมือทำไม กินมือให้อย่างอาบุญรอดอ่ะ อืมเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อาบุญรอดอ่ะ เออกินแล้วไอ้ที เอาเอาเอากินแล้วหวานแล้วโอ้ยยำฮอดมือบาดนี่ อ่ะ อืม เนี่ยกินแล้วเออรู้จักกินลำบ้างสิ แม่ผู้ใหญ่ใจดีอุตส่าห์ซื้อให้นะเนี่ย เอาเอา เออหวานมันอร่อย เอาเอา เอาบุญรอดเอาให้บุญรอดกินบ้าง อืมบุญรอดกินเลย จะกินนิ้วเลยเหรอ จะกินนิ้วค่อยเลยบอกเหรอโอ้ยเนาะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พูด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 พี่พี่พี่ อืมเอา โอ้ยอร่อยหวานนี่ เอ้ยกัดมือตัวนี้ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ มันเหลือจะกัดมือ นี่เอาเอา อืมไม่ได้ไม่ได้กัดมือไม่ได้ เดี๋ยวก่อไฟก่อน มันจะกัดมือ เช็ดใส่นี่ก่อน ไม่ได้ไม่ได้จะกัดมือไม่ได้นะ ไม่ได้มือนี่ไม่ใช่กล้วย ก่อไฟก่อนนะคะ โอ้ยทำไมมันมืดแท้ โอ้มืดจังเลย เนาะมืดไม่เห็นอะไรเลยทำไมมันมืดแท้วะ ทำไมมันมืดกระดอ โอ้ มืดจนมองไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย โอ้ มือก็เลอะอะไรนะเลอะกล้วย อะไรบุญรอด ไหนมือเลอะกล้วยหมดแล้วนี่ ขีดไหมขีดไฟแช็กได้ไหมนี่ ก่อไฟเสร็จแล้วนะ บุญรอดนะ เดี๋ยวให้มันติดสักนิดหนึ่งก่อนนะค่อยเทแกบใส่ หมดแล้ว อ่ะเสร็จแล้ว